นายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ Facebook Live กล่าวถึงการซื้อแท็บเล็ตเพื่อใช้ในการสอนของโรงเรียนต่างๆ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่า ต้องขอขอบคุณนายณัฏฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้ตัดสินใจยกเลิกแนวความคิดการจัดซื้อแท็บเล็ตเพื่อแจกให้กับนักเรียน เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในระหว่างที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้มีกระแสต่อต้านจากทุกภาคส่วนเป็นจำนวนมาก เพราะมีความวิตกกังวลในหลายด้าน เช่น หนึ่ง ไม่อยากจะให้ประวัติซ้ำรอยเหมือนยุคในรัฐบาลในอดีต ที่ใช้นโยบายประชานิยมกับทุกกลุ่ม สอง การจัดซื้อแท็บเล็ตอาจจะเกิดความไม่โปร่งใส มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นง่าย สาม ไม่สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับนักเรียนได้อย่างทั่วถึง ทั้งโรงเรียนและรัฐบาล และโรงเรียนเอกชน สี่ แท็บเล็ต อุปกรณ์ที่มีการเปลี่ยนทางเทคโนโลยีรวดเร็วมาก หากตกรุ่นหรือเสื่อมสภาพก็จะกลายเป็นขยะทางอิเล็กทรอนิกส์ของสังคม ดังนั้นการที่นายณัฏฐพล ทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้โดยเร็ว เป็นการตัดไฟต้นลม ไม่ให้เกิดกระแสโจมตีรัฐบาล หรือนำไปขยายผลทางการเมือง นับว่าเป็นเรื่องที่ดีจะได้ไม่เกิดข้อครหา และไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด มีการตำหนิโครงการประชานิยมของรัฐบาลในอดีต แต่รัฐบาลชุดนี้ก็มีโครงการประชารัฐเช่นกัน โครงการจัดซื้อแท็บเล็ตและการเรียนการสอนผ่านแท็บเล็ตนับว่าเป็นโครงการใหม่ ยังไม่มีการใช้มาก่อน ต้องวางระบบการเรียนการสอนที่ดี ต้องมีโครงการนำร่อง เพื่อประเมินคุณภาพของโครงการ การนำโครงการสอนทางแท็บเล็ตมาทดลองใช้กับนักเรียนทั่วทั้งประเทศ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับคุณภาพทางการศึกษาของเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศได้ อยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการกลับไปดูเรื่องคุณภาพการศึกษาและโครงการเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ ที่รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เคยวางรากฐานไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียน โครงการนมโรงเรียน กองทุนกู้ยืมการศึกษาหรือกยศ อยากให้รัฐบาลชุดนี้ได้ต่อยอดโครงการที่ดีเหล่านี้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและยิ่งในภาวะสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้ปกครองนักเรียนจะประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนมาก รัฐบาลต้องหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ปกครองของนักเรียนด้วย เพราะถ้าหากผู้ปกครองไม่มีเงินส่งเสียให้บุตรหลานได้ศึกษาต่อ ก็จะทำให้เด็กพลาดโอกาสในการศึกษาไป จะมีผลเสียต่อภาพรวมการศึกษาของประเทศ ส่วนการที่นายณัฏฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีดำริที่จะสนับสนุนจ่ายเงินให้กับนักเรียนระดับอาชีวศึกษาคนละ ห้าพัน บาทนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี แต่อยากจะให้พิจารณาสนับสนุนหรือขยายโครงการนี้ไปยังนักเรียนสายสามัญในโรงเรียนรัฐบาลและเอกชนด้วย แม้ว่าในปัจจุบันจะมีโครงการเรียนฟรีของรัฐบาลแล้วก็ตาม แต่ผู้ปกครองยังต้องจ่ายเพิ่มเติมอีกหลายส่วน เช่น ชุดพละศึกษา ค่ารองเท้า ค่าประกันชีวิตของนักเรียนค่าเดินทางมาโรงเรียน และอุปกรณ์การศึกษาอื่นๆเพิ่มเติมอีก ซึ่งเป็นภาวะที่ผู้ปกครองต้องจ่ายทั้งสิ้น และเมื่อผู้ปกครองของนักเรียนประสบปัญหาการว่างงาน ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ก็จะกระทบต่อการศึกษาของบุตรหลานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงอยากจะให้รัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือการศึกษาของเยาวชนตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะยังมีเวลาเพียงพอก่อนที่จะเปิดภาคเรียนใหม่ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ และนี่คือความคิดเห็นของนายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช ที่ออกมาขอบคุณ คุณณัฏฐพลทีพสุวรรณ ในกรณียกเลิกซื้อแท็บเล็ตแจกนักเรียนหลังเกิดกระแสต้าน